สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า Morning ค่ะ ยี่สิบสอง มกราคม เฉียดเที่ยงในประเทศไทย ในฝรั่งเศสเฉียดหกโมงเช้า วันนี้จะว่าพื้นเรื่องใสดีล่ะ เอาลาเต้ก่อนไหม จากบทเรียนระเหตุเข้าคุกงวดก่อน ทำให้ก่อนนอน เต้ต้องอัดคลิปสั้นๆ รายวัน เอาไว้ใช้หากวันที่ ยี่สิบห้า นี้ คุกอีก ลายด่างคู่ขาเต้ จะได้มีเสียง ไอยะ รายวันเอาไว้ เอาไว้หลอก เอฟ ซี ว่ายังอยู่ดีมีแหงนอนคุก สนุกน้อยกว่าเต้นรูดเสา ให้วีระดูก่อนนอนนิดหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงของ YouTube สายบ้าน บางคนที่เริ่มเป็นสายฟาด ผันตัวจากสายรปภมาเป็นสายฟาด เริ่มด่านั่นด่านี่แทนบอส หลังจากที่เลียขาบอส เปิดเรื่องของสายลับปลอมช่อง แต่ที่หาก็คือไลฟ์ฟาด มียอดวิวดีกว่าบอสเสียอีก อีฉันประหลาดใจกับแนวคิดว่าต้องมีการใช้เงินจ้างซื้อตัว หืม ทำไมไม่คิดว่าเขาเกลียดบอส รังเกียจจนไม่มีใครจ้าง ก็ด่าได้บ้างค่ะ เอาตรงๆนิสัยอย่างบอสสองผัวเมียนี่ ไม่ต้องจ้าง เขาก็ด่ากันตึม อีกหน่อยยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบบ้านของบอส คงหันมาฟาดกันบ้าง เพราะยอดวิวดีกว่า ด่าแล้วปังเหมือนกันไง ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากศาล ดังนั้นกดดันต่อไป จนกว่าจะถอนทนายเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ แต่เล็งความหนาของหนังหน้าสองผัวเมีย คาดว่าจะไม่สะทกสะท้าน หูหู ยังไม่ถอนก็ดีนะ ทำให้ทีมเก่ามีอำนาจในสำนวนเข้ารื้อ ไปแก้ไปเปลี่ยนบัญชีพยานที่ยื่นไปแล้วยังไงก็ได้ หรือไปขอถอนแย้งฟ้องคดีแพ่ง แกงแกงบ้างยังไงก็ได้ แบบนี้ดีไหมล่ะ จำเลยหน้าด้านทั้งสอง ลองเล่นกันสักตั้ง พบพิรุธเรื่องกล่องดำ ประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ใครอยากให้เหลาเรื่องของดำต้องเอาภาพส้มตำแกงไตป่าขนมจีนน้ำเงี้ยวหมึกสามรสเตี๋ยวเรือมาเคนรัวๆแล้วจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอออกความเห็นนิดหนึ่งนะคะ เรื่องเรียกเงินสิบล้านส่วนตัวอีฉันคิดว่าไม่ได้มากเกินไปเลยค่ะ ในฐานะแม่ที่มีลูกเหมือนกันถ้าเงินแค่สิบล้านสามารถแลกชีวิตของลูกกลับคืนมาได้ อีฉันก็ไม่ขอสักสลึงหนึ่งยิ่งเมื่อวานเพิ่งเห็นคลิปตอนพ่อแม่น้องรู้ว่าลูกสาวจากไปแล้ว แม่เขาอ่อนสุดไป เดินไม่ไหว ต้องมีคนประคองส่วนพ่อเป็นลมหมดสติต้องหามส่งโรงพยาบาลบอกตามตรงโคตรบีบหัวใจ อีฉันรู้สึกผิดและก็โกรธตัวเองที่ครั้งหนึ่งมีความคิดระแวงว่าพ่อและแม่อาจจะมีส่วนในการเสียชีวิตของน้อง และจับผิดพิรุธของพ่อและแม่ มาวันนี้ก็อยากจะประกาศขอโทษในความเบาปัญญาของตัวเอง ไปถึงพ่อและแม่ผู้สูญเสียทั้งสอง ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ปัญหาของเคสน้องชมพู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขสูงแต่อยู่ที่ผู้รับมอบอำนาจเขาทำให้ตัวเลขสิบล้าน เป็นการเรียกกลั่นแกล้งไม่สุจริตเพราะดันไปอาฆาตมาตร้ายว่าจะทำให้หมดตัวไม่มีฝาบ้านตรงนี้แหละที่พลาด ด็อกเตอร์ฟีดบอกว่ากรุณาไปรับกล่องคืนด้วยท่านนอนอยู่ในนรกหรือคะ ขำ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณหยุดแสมแพมกันต่อนะคะ โดยคุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์ข้อความจากกรณีที่นางกระตวยออกมาพูดถึงตาชาญเรื่องของตาชาญนั้น ไม่ยอมหยุดเล่นโซเชียล โดยคุณหยุดสำแพมได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แฮชแท็กเรื่องเล่าจากทางบ้าน เสนอตอนในเมื่อครอบครัวทะเลาะกันต้องเลือก ในสถานะผู้ชายคนหนึ่งฝากถึงตาชาญนะไม่มีใครห้าม ตาชาญให้เลิกเล่นหรอกนะ แค่ต้องการให้เบาลงบ้างเท่านั้นเอง ตาชาญก็เกินไปติดมือถือขนาดจนไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัว พฤติกรรมของตาชาญเปลี่ยนไป มันเลยเป็นสาเหตุทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของตาชาญพังลง กระตวยบอกอีกว่าเคยหันมามองคนข้างๆของตาชาญบ้างป่ะ ว่าวันวันวันหนึ่งยายสมควรและลูกๆต้องการอะไรจากตาชาญบ้างเคยถามพวกเขาบ้างหรือเปล่า ช่วงแรกๆตาชาญเป็นยูทูบเบอร์ไปทำคลิปก็กลับบ้าน ลูกเมียก็ตั้งหน้าตั้งตารอตาชาญเพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่กับตาชาญ ระยะหลังมานี้ตาชาญเป็นเอามากกิจวัตรประจำวันที่เคยทำก็เปลี่ยนไป ไม่สนใจคนรอบข้างติดมือถือพูดจาดีกับคนนอกคนที่อยู่นอกบ้าน พอกลับมาบ้านอารมณ์เสียพูดจาไม่ดีกับคนในบ้าน มันใช่หรอตาชาญสิ่งที่ตาชาญควรให้ความสำคัญคือคนใกล้ตัว แต่ตาชาญกลับไปให้ความสำคัญกับคนในโลกโซเชียลมากเกินไป ตาชาญรู้สึกไหมว่าตาชาญพูดคุยกับคนที่บ้านน้อยลง เอาแต่เล่นมือถือตลอดเวลา จนไม่สนใจคนรอบข้างเลยแนะนำวางมือถือดูบ้างเถอะ หันมาสนใจครอบครัวบ้างเหมือนกับเข็มนาฬิกามีแต่เดินไปข้างหน้าไม่เคยเดินย้อนกลับ ถึงยังไงความสุขบนโลกในความเป็นจริงย่อมดีกว่าความสุขจอมปลอม ที่ตาชาญกำลังให้ความสำคัญกับมันมากจนเกินไป จนลืมคนรอบข้าง อย่าเอาแต่ความสุขของตัวเองเป็นหลักจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ ตาชาญแฮชแท็กสงสารยายสมควร นี่ก็คือคำพูดของลูกสาว ที่มีการพูดถึงพ่อ และหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นกสองหัวปากกว้างปากดีปากจัด อย่าไปให้ค่ากับคนแบบนี้ เคล็ดลับไม่ต้องบอกคนอื่นแก้ที่ครอบครัวตัวเองให้ดีนะหญิงกระต่วยพูดกุกุกะกักฟังไม่ได้สับ อย่ากัดกันเด้อพี่น้องเป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันแบ่งกันทำมาหากินอย่าใส่ร้ายกัน ไม่อายคนก็อายหมาบ้างนะ อยากดังอยากดังบ้างหรือก็สร้างเรื่องขึ้นมาสิจะได้ดังรับบริจาคเยอะๆนะน่าจะเลียนแบบดารา รวยๆนะคะ นกสองหัวปากจิกเหมือนนางเถิก ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เลย นางคนนี้ร้ายกว่าที่คิด ขี้อิจฉาตาร้อน นิสัยไม่ดีปากเสียมากๆ จากที่ไม่มีบทบาทไม่มีในเนื้อเรื่อง แต่พยายามทำตัวเพื่อให้คนรู้จัก รู้จักในทางด้านลบ คงอยากจะเป็นอย่างพี่คนโต ช่างน่าละอาย